We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. Bob Paisley and
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ จะเป็นศุกร์สุดสัปดาห์เลยนะ ของเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลนะครับถล่มไป สอง ประตูต่อ เจ็ด บอกว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับ ทีเด็ด วี พี ของเฮียก็เป็นคู่ลิเวอร์พูลนะครับ สรุปว่าสูงแรกก็แตกนะครับ สูงเต็มเกมก็แตกนะครับ แล้วก็บอลเต็งก็แตกนะครับ เมื่อคืนก็สามหน้านะครับ รับทรัพย์กันไปเต็มๆนะ ส่วนคืนนี้เราจะอยู่ที่บอลนะครับบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะกลับมาสู่ลีกอังกฤษกันต่อนะครับ อ่าเวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับฮัดเดอร์ฟิลด์จะเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อน ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างกันมาสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะครับ มาครับมาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์จะเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ นี่ครับสถิติของคู่นี้นะห้าเกมล่าสุดนะครับ กลายเป็นว่าบ้านใครบ้านมันนะครับ บ้านใครบ้านมันนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีมากนะครับ สถิตินะครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ ชนะไปได้ สอง จาก ห้า เกมล่าสุดนะครับ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ ชนะไปได้ สาม จาก ห้า เกมล่าสุดนะ เกมล่าสุดก็คือน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ เอาชนะอ่าฮัดเดอร์ฟิลด์ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ก็มีใบแดงด้วย หนึ่ง ใบนะ แล้วก็สกอร์สูงเต็มๆ ของคู่นี้เวลาเจอกันนะครับ สกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ก็อ่าชนะไปได้ สาม นะครับ แล้วก็ตายไป สอง นะครับ บินแตก สาม บินตาย สอง นะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะ บินสกอร์สูงแรกก็แตกกันไป ห้า เกมติดเลยนะครับ ไม่ตายแม้แต่เกมเดียวนะ ต้องบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันนะครับ ชอบยิงครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ยิงเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์กันก่อนนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ ห้า เกมล่าสุดนะครับ ชนะแค่เกมเดียวนะ แล้วก็แพ้ไป สาม แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะ สาม เกมล่าสุดนะครับ ไม่ชนะใครเลยนะ แพ้รวดนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าแพ้เยอะด้วยนะ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับ สอง จาก ห้า เกมล่าสุดบินแตกนะครับ บินเข้า สอง แล้วก็ตายไป สาม นะครับ ที่เหลือก็อ่ากินเรียบนะครับ แล้วก็ส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับ เข้า สาม ตาย สอง นะครับ ต้องบอกว่าฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับทำประตูไม่ค่อยได้นะครับ ช่วงหลังๆนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของทางฝั่ง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ กันบ้างครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับ สถิติอ่าฮัดเดอร์ฟิลด์ที่ว่าแย่แล้วนะครับ เจอกับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับต้องบอกว่าเป็นลูกพี่ไปเลยนะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ห้า เกมล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ แพ้รวดนะครับ ไม่ชนะไม่เสมอนะครับ แพ้อย่างเดียวนะครับ เดินหน้าอ่าเดินหน้าแพ้กันเลยทีเดียวนะ ส่วนสกอร์สูงแรกของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับ บินแตกสองนะครับ แล้วก็ตายไปสามนะครับ ส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ก็แตกไปแค่บินเดียวนะครับ แล้วก็ตายไปหนึ่งสี่บินนะ ต้องบอกว่าอ่าคืนนี้นะครับบอลนะครับ เล่นไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับมาเจอกันนะผลจะเป็นยังไงก็ต้องลุ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้จะกลายเป็นนอตติ้งนอตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับต่อนะครับบอลขาวๆต่อขาวๆแล้วก็ต่อปอปอนะครับต่อขาวๆอยู่ที่น้ำเจ็ดแปดนะครับสำหรับนอตติ้งแฮมนะแต่เฮียมองว่าฟอร์มของนอตติ้งแฮมก็ย่ำแย่พอสมควรนะครับแล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ฟอร์มดูดีกว่านะ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเปิดมาหน้าไหนนะเฮียขอต่อฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับคืนนี้นะบอลเต็งขอไปฮัดเดอร์ฟิลด์นะส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเฮียมองว่าสามลูกน่าจะมีนะ เพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงเต็มเกมที่เปิดมาอ่าสองลูกครึ่งควบสอง สองลูกแล้วก็สองลูกครึ่งเฮียมองว่ากดได้นะครับ เฮียมองว่ากดได้นะครับคู่นี้นะส่วนสกอร์สูงแรกเปิดมาที่ครึ่งควบลูกน้ำเจ็ดหกนะต้องบอกว่าน้ำเจ็ดหกเป็นน้ำทำเงินกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี ราคาสกอร์สูงแรกที่หนึ่งลูกด้วยครับน้ำ หนึ่งจุดหนึ่งสามนะต้องบอกว่าน้ำล้นกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็สกอร์สูงแรกเนี่ยก็มองว่าครึ่งควบลูกก็กดได้นะครับสรุปนะสรุปว่าคืนนี้นะครับบอลเต็งนะครับเฮียขออยู่ฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสามหน้าที่เปิดมาก็กดได้หมดนะครับส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกก็กดได้เหมือนกันนะ อย่าลืมนะครับใครที่อยากอ่าเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอให้พรุ่งนี้นะครับทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับขอบคุณครับ